ใครมาลูกใครมา ใครมาไปลูก ใครมา ใครมา เขามาซ่อมโทรทัศน์ให้ยาย ฮะ อืมเขามาซ่อมโทรทัศน์ลูก ไม่ยืนลูกไม่ยืนไม่ยืนไม่ยืนลูกไม่ยืนนะ เขามาซ่อมโทรทัศน์ลูกเขามาซ่อมโทรทัศน์ รู้แล้วลูกรู้แล้วลูกรู้แล้ว เก่งมากลูกรู้แล้วนะรู้แล้วลูกรู้แล้วนะลูกนะอืม ไม่ยืนนะลูกนะเก่งมากลูกเก่งมากลูก ไอ้นู่นก็ไอแล้วไอ้หมูกรอบอะ นั่นน่ะมันจะตายแล้วนะ รู้แล้วลูกรู้แล้วไป อะไรอะไรมาลูกอะไรมา อะไรมาลูก มีคนมา
ให้มันยาวตรงก้นมันอ่ะ
หมู อยู่เฉยๆลูก
มันจะอยู่เฉยๆเป็นอย่าง เนี่ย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 อันนี้เป็นก้อนๆแข็งๆนี่เบิ้งแม่สิตัดออกนี่ มันเป็นอะไรก้อนๆแข็งๆเนี่ย
อยู่นิ่งๆลูก อืม ไหนดูดิแหว่งหรือเปล่า
ลงไป
แหว่งไหมลูก แหว่ง แหว่งเหรอลูกแหว่ง แหว่งเปล่า แหว่ง อืม อยู่เฉยๆ อืม กลัวหอบใหญ่เลย หมู
แม่จะตัดอันที่มันยาวๆออกให้ไม่ได้ตัดออกหมด ไหนหันก้นมา
อืม เอาส่งลากใส่ดิ ลง YouTube นะลูกนะหมู
หมู
ได้ออกช่อง YouTube นะ
มันจะเสร็จแล้วนะลูก
ทำดีๆลูก ทำดีๆลูกทำดีๆไม่ต้องกลัวไม่ต้องหอบลูกทำดีๆอยู่เฉยๆ อืม
พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้ง
อืมกลัวน้ำตาไหลนี่ กลัวลูกกลัว
มันตรงท้องมันจะยาวไป โอ้ย ดูสิเป็นก้อนๆมีอีกเปล่า มาข้างหลังเนี่ยข้างหลังมันยาวหันหลังมาหาแม่ หันหลังมา หมู นั่ง นั่งละ ดื้ออย่างนี้แหละ หึ ดูมันดื้อ
อืมอืม
ดูมันดื้อ
สู้กัน
หาทางนี้มาหาแม่
หมู
อย่าดื้ออย่าดื้อ สู้น้องไม่ได้เลยนะสู้น้องไม่ได้เลยนะ
หมูจับ
สู้น้องไม่ได้เลย มันตรงเป็นก้อนๆด้วยเนี่ยตรงท้องเนี่ยเห็นไหม ขนมันเกาะตรงแขนเนี่ย